สวัสดีค่ะมสองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง pseudocode กันต่อเนาะอ่านักเรียนดูนะ pseudocode ก็คือการเขียนโปรแกรมในรูปแบบของภาษาอังกฤษที่มีขั้นตอนและรูปแบบแน่นอนกระทัดรัดนะคะ นักเรียนอธิบายได้เข้าใจง่ายเป็นลำดับขั้นตอน แปลงมาจากอัลกอริทึมอีกทีหนึ่งและจะเขียนเลียนแบบคำสั่งจริงนะคะ ก็คือดูอันแรกเลย begin หรือ start ก็คือการเริ่มต้น stop หรือ end ก็การจบคำสั่งนั่นเองเลิกทำแล้ว print write output display แสดงผลข้อมูล แล้วก็เครื่องหมายต่างๆ บวกลบคูณ คูณนะเป็นดอกจันเนี่ยค่ะ หาร แล้วก็ตัวเครื่องหมายเคาะนะคะ เครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณ ต่อมา set หรือเท่ากับก็คือการกำหนดค่า if then else นะคะ ต่างๆ คือการเปรียบเทียบแล้วก็ทางเลือก do while write do end while ก็คือการทำซ้ำนะคะ อันนี้จะอยู่ในรูปแบบที่ครูสอนไปคราวก่อนแล้วนะคะอ่าดูตัวอย่างรหัสเทียมหรือ pseudocode ของเรานั่นเอง ก็คือเริ่มต้น คุณยายให้เงินเห็นไหมนักเรียนเขาจะใส่เป็นภาษาไทยก่อนนะคะ เริ่มต้นกับจบการทำงานอยู่บนอยู่ล่างตรงกัน begin end หรือ start end ก็ได้นะคะ เริ่มต้นคุณยายให้เงินเป็นของขวัญวันเกิด แปดสิบ บาท ซื้อเค้กไป สี่สิบ บาท ซื้อเทียนไป สิบ บาท แสดงเงินคงเหลือ เสร็จปุ๊บเขาก็จะแปลงจากตรงนี้ลงมาเป็น pseudocode นั่นเองนะคะ เป็นรหัสเทียม begin ก็แปลงมาจากคำว่าเริ่มต้น end ก็คือแปลงมาจากการจบการทำงานนั่นเองอ่ะโยงไปให้นักเรียน จะได้เห็นชัดๆ อ่า ต่อมาเซตก็คือคุณยายเนี่ยให้เงินของขวัญวันเกิด แปดสิบ บาท set money นะ M O N ย่อมาจากคำว่า money เท่ากับ แปดสิบ อ่าได้ตังมาแล้วนะ แปดสิบ โยงให้ดู จะได้เข้าใจง่ายๆ นะสู ต่อมาซื้อเค้กไป สี่สิบ บาท อ่า ซื้อเค้กไปก็ต้องไปลบถูกไหม ซื้ออ่ะ เอาตังในกระเป๋าเราที่ยายให้มา ต้องลบสิคะ อ่า ลบ ซื้อเทียนอีก สิบ บาท อ่ะ เหลือเท่าไหร่ พอลบกันเสร็จเหลือเท่าไหร่ อี money เนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้ว จาก แปดสิบ ลบออกไป สี่สิบ เหลือ สี่สิบ แล้ว ตรงนี้ก็ตั้ง สี่สิบ เลยนะคะ ตรงนี้กลายเป็น สี่สิบ แล้วนะ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ ลบซื้อเทียนไปอีก สิบ บาท เหลือกี่บาท แสดง แสดงผ่านอะไรไม่รู้เนี่ย ผ่านหน้าจอ display เหลือ สามสิบ ฮ่าฮ่าฮ่าง่ายไหมคะ ง่ายมาก มาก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 ที่สุด ต่อมา อันนี้นะ ขั้นตอนแรกเลยนักเรียนอย่าลืม begin กับ end เริ่มต้นกับจบนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ สองอันนี้นะ อ่า ให้นักเรียนเขียนรหัสเทียมจากโจทย์ที่กำหนดให้ อันนี้ครูสั่งแล้วนะ พอให้เงิน สองร้อย เหมือนกันกับที่ยายให้เงินเลยเมื่อกี้ คล้ายๆการซื้อขนม แปดสิบ แม่ยืมไปอีก หนึ่งร้อย บาท หยอดกระปุก ยี่สิบ บาท เหลือเท่าไหร่ ทำได้ไหม ได้ ถามเองตอบเอง แทบจะทำให้เอง เพราะฉะนั้นนักเรียนหลังจากเรียนเสร็จแล้วในคลิปนี้ กรุณาทำนะคะ อย่าให้ต้องถึงกับการติดศูนย์กันเลย โอเค บ๊ายบาย